จะพาเลาะดู เบื้องหลัง ความสวยงามของไหลเรือไฟก็จะ เหลือแต่โครงแบบนี้นะคะ นู่นยาวไปนู่น ก็จะเป็นโครงไม้ไผ่ อากาศดีดีพี่น้อง พรหลวงพ่อโสธร อันนี้เขาเริ่มเก็บแล้วนะคะ เขาเริ่มเก็บ เนี่ยทำจาก กระป๋องเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็จุดให้มันเป็น ไฟเป็นดวงๆ หลายๆหมื่นดวง ยังได้กลิ่นน้ำมันอยู่เลยนะคะ
มาเบิ่งคือเฮานี่ล่ะ
ค่ะ อันนี้ดูสภาพเบื้องหลัง
มาเบิ่งจุดจบของเรือไฟว่าจุดจบจุดจอดเขาเอิ้นจุดจบจุดจอด
เนี่ยค่ะ <laughs>
อยู่หม่องนี้นะ
ใช้ไฟเป็นใช้ใช้กระป๋อง อันนี้เก็บหมดแล้วค่ะ เรือไฟลำนี้เก็บโน้นก็ก็ยังไม่เก็บนะ ตรงโน้นจะเป็นของเทศบาลนะคะ ที่เมื่อคืนได้ได้ดูค่ะ เพื่อนยังเปิดให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้คือโครงโครงไม้ไผ่ แล้วก็เป็นแพนะคะ อันเนี้ย จะให้ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเพิ่นกำลังเก็บค่ะนะคะพี่น้อง เพิ่นกำลังเก็บ ถังน้ำมัน เอ้ย ถัง ถังเปล่าๆนะคะ ให้มัน ให้มันลอยนะคะเนาะ เอามามัดให้มันลอยได้ นี่ เป็นโครงแบบนี้แหละค่ะ เบื้องหลังความสวยงาม ใช้ไม้ไผ่ เพื่อสิเบาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นี่แล้วก็จุดไฟตรงนี้นะคะ ให้ดู ฝั่งโน้นสวยงาม ตะวันกำลังจะขึ้น อันนั้นก็ฝั่งสปป.ค่ะพี่น้อง คนก็ออกมาออกกำลังกาย อากาศดีๆ ถนนรอบริมโขงเลย นี่โครงสร้าง อันนี้เพื่อนยังบอกเก็บซากนะ อันยังอยู่
ถ้าไม่แก่แล้วโอเค ถ้าแก่แล้ว ลุกมาเยี่ยว
ใส่กระป๋องเครื่องดื่มเก่าเป็นหมื่นๆพอนะคะลำใดใหญ่ๆ เรือไฟลำใดใหญ่ๆนะคะ ค่ะ พามาเที่ยวชมความหลัง <laughs> เบื้องหลังความสวยงามของเรือไฟนะคะ ให้ดูบรรยากาศ สวยงาม สดชื่นค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะพี่น้องเนาะ รอเพื่อนยังไม่ตื่น <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้ชมนะคะ สำหรับคลิปสั้นๆคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีตอนเช้ารุ่งอรุณที่ริมฝั่งโขง นครพนมค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สดชื่นด้วยกันนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ เติมพลังให้ตัวเองนะพี่น้องชาร์จแบตปีละสองสามครั้งนะคะ เพื่อความสุขค่ะ คิดดีพูดดีทำดีชีวิตจะเป็นสุขนะพี่น้องนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ